สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับผม MrbaconGG อีกแล้วนะฮะ ซึ่งผมเนี่ยก็จะทำการมารีวิวโอเมก้าเชนลอนสีแดงที่ได้รับการเซ็นไคมานะฮะผม ก็ซึ่งเกมนี้ผมก็ไม่ได้เล่นบ่อยขนาดนั้น แต่ก็จะมาเล่นบ้างเพื่อให้หายคิดถึงกันบ้างนะฮะ ซึ่งเรามาดูกันเลยว่าตัวนี้เนี่ยความสามารถเป็นไงบ้างนะฮะ ผมมีทั้งหมด 7 ดาว เซนไค 6 นะฮะ ยังไม่เซนไค 7 เป็นตัวละครที่มี Attack อยู่ที่ 204,000 ถ้าเกิดเทียบกับบาสเนี่ย จะมีแค่ 203,000 นะฮะ ถือว่าน้อยมากๆ อยู่ใน episode Shadow Dragon Saga นะฮะ มี art การ์ดฮิลก็คือเป็นการ์ดทำลายทั้งบาสและสไตล์เนี่ย เป็นการทำลายการ์ดทั้งคู่เลย ทีมที่อยู่ก็จะมี Shadow Dragon GT Regeneration Absorption Fusion Warrior และ Powerful Opponent นะฮะ โดยที่ art การ์ดฮิลเนี่ย Strike Blast Strike กับ Blast Art ก็ไม่มีอะไรนะฮะ การ์ดฟ้าฮะจะเป็นการบวก damage 30%กับการ์ดฟ้า การ์ด Awaken การ์ดสีม่วง แล้วก็การ์ด Ultimate ให้กับเพื่อนด้วย 20 วินะฮะ และจะทำการลดดราก้อนบอลฝั่งตรงข้าม 1 ลูก ทุกครั้งที่โดนนะฮะทำงาน 2 ครั้ง skill การ์ดเขียวนะฮะ จะเป็นการทำให้ศัตรูเนี่ยติดล็อก 3 วิ แล้วเมื่อโดนศัตรูจะทำให้ศัตรูโดน damage แรงขึ้น 30% แล้วก็ทำการยกเลิก buff ศัตรูนะฮะ ซึ่งสามารถ combo กับการ์ดหมัด การ์ด Blast การ์ดฟ้า แล้วก็การ์ด Ultimate นะฮะ การ์ด Ultimate นะฮะ เมื่อกดแล้วเนี่ยจะเป็นการบวก damage ให้กับการ์ด Ultimate 50%และทำการต้านเด้งเลือด 3 วินะฮะ แล้วก็ทำ damage เป็น damage หมู่ แต่ damage หมู่เนี่ยจะไม่สามารถฆ่าศัตรูที่ไม่ได้อยู่ในสนามได้นะฮะ Main Ability จะเป็นการจั่วการ์ด Ultimate ขึ้นมือใบถัดไป รีเลือด 20 รีคี40 และบวก damage กับตัวเอง 30%เป็นเวลา 20 วินะฮะ Z Ability จะเป็นการบวกให้กับ Tag GT กับ Regeneration Strike Attack กับ Defense 28%นะฮะ เซนไค Ability จะเป็นการ buff กับทีม GT กับ GT สีแดงนะฮะ ความสามารถแรกนะครับ เมื่อเริ่มต้นเกมจะทำการบวก damage กับตัวเองเลย 70%ลด damage กับตัวเองที่ได้รับลง 50%และเพิ่มอัตราจั่วการ์ด 1 ระดับ และทำการได้รับดราก้อนบอลเลย 1 ลูกแบบฟรีๆนะฮะ และเอฟเฟกต์เมื่อลงในสนามจะทำการบวก damage ให้กับตัวเอง 50%ลด damage 20%เป็นเวลา 15 วิ และบวก damage ต่อดราก้อนบอลที่ได้รับเนี่ย damage ต่อดราก้อนบอลที่เรามีมั้ง 10%นะฮะ ซึ่งเอฟเฟกต์จะ reset หลังจากสลับตัวไปนะฮะ แล้วก็ทุกครั้งที่เราโจมตีใส่ศัตรูด้วยการ์ดหมัดและการ์ด Blast เนี่ย จะมีโอกาส 20%ติดสถานะติดพิษอย่างรุนแรง ติดสถานะมีโอกาส 20%ที่จะสามารถติดเลือดไหลแบบรุนแรง แล้วก็มีโอกาส 10%ที่จะติดชานะฮะ แต่ถ้าเกิดผู้ร่วมทีมเราเนี่ยเป็นทีม GT Regeneration หรือ Tag Powerful Opponent นะฮะ จะทำให้ได้รับความสามารถดังต่อไปนี้ก็คือ บวกโอกาสอีก 15% ที่ติดพิษอย่างรุนแรงเมื่อใช้การ์ดหมัดหรือการ์ด Blast หรือบวกอีก 15%ให้กับสถานะเลือดไหลอย่างรุนแรงเมื่อใช้การ์ดหมัดหรือการ์ด Blast นะฮะ แต่ถ้าเกิดตัวละครที่อยู่ในเพื่อนร่วมทีมของเราเนี่ยเป็นแท็ก Shadow Dragon นะฮะ จะบวกโอกาส 20% ให้กับติดชาในการเมื่อเรากดใช้หมัดหรือ Blast นะฮะ ดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดเราจะใช้ตัวนี้ให้ประสิทธิภาพดีที่สุด ต้องใช้กับทีมต้องมี Shadow Dragon 1ตัวในทีมนะฮะ อีกตัวหนึ่ง แต่ว่าอย่างที่คุณรู้กันว่า Shadow Dragon เนี่ยไม่ค่อยเก่ง ก็เลยผมจะไม่เอาความสามารถนี้มานะฮะ อย่างต่อมาความสามารถที่ 3 นะฮะ เมื่อลงมา Cover Change ลงมารับเนี่ยจะทำการทำลายการ์ดศัตรู1การ์ดและลดคีศัตรู 20 และทำให้การ์ดของศัตรูทั้งหมดเนี่ยเพิ่มใช้ค่าอีก 5 นะฮะ เป็นเวลา 10 วิ และเมื่อเราลงมาในสนามตอนที่เรามีเพื่อนร่วมทีมที่แพ้ไปแล้วเนี่ย 1 คน จะทำให้รีเลือดให้ตัวเอง 20% เป็นทำงาน 2 ครั้ง รีเลือดรีคิ 30 เพิ่มดราก้อนบอลให้กับตัวเอง 1 ลูก 1 ครั้ง และทำให้ศัตรูเนี่ย อัตราโจการ์ดช้าลงทั้งหมด 1 ระดับเป็นเวลา 10 วินะฮะความสามารถสุดท้ายนะฮะ ทุกครั้งที่เผชิญหน้ากับศัตรู จะทำการจั่วการ์ดใหม่ให้กับเรา 1 การ์ด ถ้าเรามีการ์ดต่ำกว่า 3 การ์ด รีเลือด 5 รีคี 15 บวก damage 10 เป็นเวลา 10 วิ แล้วก็จะทำให้เรานั้นใช้ค่า การ์ดของเราเนี่ยลดลง 3 หน่วย เป็นเวลา 10 วินะฮะ แล้วก็เมื่อเรา vanishing step หรือหลบนะฮะ จะทำการจั่วการ์ดเขียวใบถัดไปทำงาน 1 ครั้งรีคี 20 จั่วการ์ดเร็วขึ้น 1 ระดับ 10 วิ แล้วก็ทำให้ต้าน cover change 10 วินะฮะ ก็ความสามารถทั้งหมดก็ประมาณนี้นะฮะ ก็เดี๋ยวเราจะลองไปเล่นกันนะครับ โดยทีมผมจะเล่นก็เป็นทีม GT นะฮะ ก็เดี๋ยวเราไปลุยกันเลยนะครับ ทีมแรกเป็นทีมอะไรวะเนี่ย Movie มั้งฮะ แต่ว่าตัวละครของเขาที่มีนั่นค่อนข้างที่จะกากนะฮะ ก็เดี๋ยวไปรับชมกันครับผม มาครับ เกมเปิดแล้ว เขาส่งเจเนมบ้ามาที่เพิ่งกลับมา rerun เลยนะ ก็ถือว่า rerun เร็วมากนะเจเนมบ้าเนี่ย มาหลบ การเขียว สวย โอ้เขาส่งโกฮังบิสมาเลยนะฮะ เรียกว่าส่งมาเร็วมาก โล โอเค เอ้ยมา เรียบร้อยโดนผมครับผม กดกาฟ้าไปเลย ตายเปล่า ผมว่าเกือบตายนะโอเค โอเคแท็บไปก่อนแท็บ โอเคครับปักเรียบร้อยฮะเก็บได้ หนึ่งตัว แล้วก็กดการ์ดเขียวอ้าวโอเคฝั่งโน้นเขาพุ่งมาต่อยนะอุ้ย โคตรแรง เหมือนว่าโอเมก้าเชนลอนนี่ค่อนข้างบางเลยนะถือว่าค่อนข้างบางนะ ไม่ทราบบิสโกฮังแค่2ดาวแล้วเนี่ย มา โอเคเขากดการ์ดฟ้ามาแต่เขาจะ combo เขาส่งใจเนบ้ามาเอ้าลืมหลบโอ้โหหลบไม่ได้ เขากดบาสมา ไงเอ่ย แล้วกดการ์ดเขียวมานะฮะ ก็เขาก็ combo ยาวๆใส่ผมนะก็ มาโอเคเขาชี้หมด เขากดเมนมาเลยเว้ย นะ เรียบร้อย โอ้โหโคตรแรง ของเอเมก้าเทลอนมาเลย ก็ โอเคติดพิษเนี่ยฮะก็ได้ขึ้นมิสรัวๆเพราะว่ามันไม่ติดสถานะฮะโอเคติดเลือดไหลด้วยโอเค
本気でも出そうか。
ทดสอบ damage
逃しません。
โอ้โหเขาลบ buff ผมออก ตายเปล่า น่าจะตายนะ ตายแน่ โอ้โห เข้านิดเดียวพระเจ้า นี่สินะตัวละครที่โคตรแข็งแกร่งโอ้โห น่าผิดหวังมากแบบเข้านิดเดียวเห็นไหมทุกคนแบบเข้าแบบนิดนึงจริง แล้วก็เดี๋ยวโอเคเขายอมแพ้นะฮะ ก็เดี๋ยวคลิปหน้าผมจะเล่นเกมผีด้วยนะฮะก็แบบเปิดประสบการณ์ใหม่เนอะ เจอเป็นทีมของทีมมั่วๆอีกแล้วนะก็เจอทีมมั่วๆอีกแล้ว โอเคเขากดมาแล้ว ค่อนข้างแปลกนะที่ตานี้เนี่ยเขาไม่เอาโกฮังบิสมาแต่ก็ดีแหละ จะได้ทดลองประสิทธิภาพนะฮะโอเคทีบี มา เขาล็อกตัวเราไว้ ส่งโอเมก้าเชนลองมา
少し実力を見せて
อุ้ยโอ้โหเขาโคไปเชนทัน หลบเลยหลบโอเค การ์ดเขียวเลย มา อุ้ยแรงโอ้โหโคตรแรงอ๋อโอเคชี้หมดปัก เดี๋ยวเรา โอเค โอ้โหโดนการ์ดฟ้าเต็มๆนะครับแต่เข้าแรงเปล่า ก็ไม่ค่อยแรงนะ โอเคปักปักปักถีบไป โอเคเขาส่งปังลงมานะฮะ มาเตะ ไม่ค่อยแรงนะเนี่ย รู้สึกว่าไม่ค่อยแรงเลย โอเค โอ้โหแหลกมากแต่โอเคฆ่าได้นะฆ่าปังได้
あとは任せろ。
เดี๋ยวเราจะลองทดลองเอาชิปหายละ งั้นเอางี้ โอเค
させねえ。
ให้เขาใช้ ultimate ไปเอาเขาไม่ใช้นะฮะแปลกมาก โอเคเขาใช้แล้ว สับตัวโอ้โหไม่ทันนะฮะสับตัวไม่ทัน จะตายหรือเปล่าอันนี้ไม่รู้เหมือนกันนะฮะ โอเคไม่ตาย เมกาเชนรอนมาโอ้โหเขาหลบได้ ดูดิว่าอึดแค่ไหน โอเค เตะไป ปา อุ้ยใช้คอร์สหมัดแค่10แล้วก็โอ้โหใช้น้อยมากโอเค เตะไม่ค่อยแรงนะฮะเตะไป โอเคเดี๋ยวเราจะลองทดลอง
オラがやる。
โอ้โห ไม่ทัน อดทดลองแล้ว
行くぜ。
โอเค อืดเอ้ยอืดอยู่นะฮะถือว่าอืดอยู่เจอ UI แล้วยิงไม่เข้าเนี่ย แล้วกดการ์ดเขียวรัวๆเลย เดี๋ยวเหมือนว่าจะกระตุกมากๆนะเกมนี้กระตุกมาก
オラが終わらせる。
เขากด ultimate มานะฮะผมก็คงเอา
行くぜ。
อันนี้มา อ๋
させねえ。
อลืมว่ะ ลืมไปเลย โอเคเชนลอนตายนะฮะ แค่ไม่ได้ทำก็ได้โชว์ก็คือตอนที่ยิงนะก็ถือว่าแรงพอสมควร แล้วก็ตายเฮ้ยไม่ตายว่ะ เยส เรียบร้อยฮะ มา โอเค ตายไหม ปักไม่ตาย
ケリをつける。
ultimate 2ใบไม่ได้หรอกนะพวก เขาก็การ์ดเขียวมาอีกแล้วนะการ์ดเขียวมึงเยอะไปไหนเนี่ย เจ็บหนัก ส่งโกคูเบไป น่าจะรับ damage ได้อยู่แล โอเค เรียบร้อยฮะ จบเกมไปตอนนี้รอเกมต่อไปเด้อ
割とあっけねえやつだったな。
次は俺一人で相手をしてやる。
เกมนี้เจอทีม ยูเลฟเหรอ น่าจะเป็นยูเลฟเป็นทีมที่ค่อนข้างดาวเยอะนะฮะ ก็ เจอกันในเกมเด้อ เหมือนว่าเขาส่งเบจิโต้มาก่อนครับซึ่งเบจิโต้เขาเนี่ยก็ เรียกว่าเกื
悪いな、ベジタ。
อบดาวตันนะฮะ โอเค damage ถือว่าอุ้ยแรงใช้ได้เลย โอเค น่าเสียดายนะก็คือเขาตัวมันไม่นี่ให้มันไม่ เขาเรียกว่าอะไรนะเขาไม่รีคีให้อะน่าเสียดายมาก ปัตตะวันแต่จะขึ้นเต่าไปเลยเอ้ยครึ่งหลอดกว่า
俺が。
โอ้เขาโอ้โหพุ่งมาตรงเลยเหรอ โอ้ โอ้ยยังแรงอยู่เลยโอ้โหตีโคตรแรง โอ้โห เขาพุ่งตรงมาเลยเอ้ยเปลี่ยนตัวเลย โอเคสับตัวทัน โอ้โหเกือบอุ้ยแรงเนี่ย โอ้โหสับตัวไม่ได้อีกแล้วโอ้ยโอ้ยแรงแรงแรงเอ้ยแรงไปไหนเนี่ย โอเคหิวแล้วกลับมาก่อน โอเค สวยอุ้ยโคตรแรง เดี๋ยว โอ้โหเขาส่งเบจิโต้ลงมา ยังมีการ์ดฟ้าสวย เขาหลบ perfect โอ้ ตายเปล่าวะเฮ้ยยังไม่ตาย โอ้ตายอีกแล้วยังไม่รีวิวเลย โอ้โห สวยจัดๆโอ้โหโอ้ฝั่งนู้นมันก็แรงแบบแรงเวอร์มาก โอเค เขาส่งโกคูแบ็กมา
無駄だ。
โอ้โห
俺。
โอ้ไลซิงรัดเลย เกินไปไหมเกินไปเปล่า โอ้โห รู้สึกว่าแบบ มันเป็นคำสาปหรือเปล่าวะแบบ ไม่ได้รีวิวตัวหลักเลยอะตัวหลักแม่งจะตายก่อนเสมออะ หรือตัวหลักที่กูรีวิวมันกากวะอันนี้ไม่รู้จริงๆว่ะ
滅びの時だ。
เดี๋ยวนะทำไมอัตราเจอเลเวลมันเวล4วะน่ะ What the hell โอเค combo เหลือตัวเดียว มา
おめえを
ตานสี เก็บตัวหลักตัวปัญหาไปก่อน ตาย โอ้ตายจริงด้วย โอ้โหสวยจัดเลย เขาจะกด ultimate มามั้งจริงด้วย ล้าง ultimate ล้าง buff สวย ตายเปล่าอันนี้ไม่รู้ เดี๋ยวกลับมาเด้งเกือบเต็ม โอเคโดนอีกทีนึง คนนี้เขาเล่นค่อนข้างแปลกๆนะแบบ โอเค สวย จะเอาใช่ไหมมึงจะเอาใช่ไหมมึง สวย ตายเหอะ ตายทีเหอะ โอ้ โอ้ อีกแล้วเกือบชนะ
おめえが仲間でよ
ถ้าเกิดหลายซิงนับได้ชนะแล้ว เจอเป็นชาวไซย่านะฮะ แต่โปรดอะขอให้กูรีวิวเถอะ มาเกมนี้เขาส่งโกคูบาดักมา
悪いな、ベジまずは俺からだ。サイヤ人同士で
ไหนวะ
なるなんてな。
ตาเขียวเรียบร้อยเจอ ตู หมัดแรงๆ แล้วคอมโบ โอเค โอเชน เขาส่งเปลี่ยนเป็นบาดักมาโอเค คราวนี้ต้องมานี่แหละมา ปักปัก แรงนะเนี่ยอุ้ยแรงแรง โอเค เสียมาเสียนี่ไปแล้ว เป็นต้านตัวเยอะโอเค มาได้ลองแล้ว เรียบร้อยล็อก โอ้โห น่าเสียดาย
俺が相手だ。
ข้อเสียคือการ์ดเขียวมันไม่มีคีย์นี่แหละ โอ้โห มา เสีย passive เขากด ultimate มาเลย เฮ้ ผมไปจ้าชลอนมา สวยครับ โอเค โอ้โหสวยดิมาทดลองเลย
もうお遊びは終わりだ。
แตกไหม
行くぞ。逃しません。
โอเค มาหัวแตกแน่นอนแตกแน่ๆแตกแน่นอน เอ้ยแตกจริงด้วยสวยโอเคประทับใจแล้ว
オラの番だ。
โอเค
今だ。
โอเค
ほら、えい。
โอเคดูดิจะเข้าไหม <laughs> ไม่เข้าเลย โอเคปิดฉากแบบสวยๆ
えい。おめえをやっつける。
ไป
全開だ。行くぞ。カメハメ。
แตก มา นี่โอเมก้าก็มีบอลกูก็มีบอล กูมีบอลยักษ์เหมือนกัน
行くぜ。
ไปคุยกับร่างม่วงเถอะมึง เรียบร้อยแตกชนะครับผมเย้ ก็เดี๋ยวขอเกมหน้าเป็นเกมสุดท้ายแล้วกันนะฮะเกมหน้านะฮะเกมหน้า
ぞ。
เป็นทีม ไซย่าซุนแฟมนะฮะโอเค เราเริ่มด้วยโกคู UI นะฮะ
着をつけるぞ。
เดี๋ยวเราเอาชลมา
オラたちがやる気ゃって。
สายฟ้าเลย เอาโดน อุ้ยครึ่งหลอด จุกจุก โอ้โหพระเจ้าแย่แล้วอันนี้แย่ แรงจังวะเฮ้ยมึงแรงไปไหนนะเฮ้ยแรงแรงแรง
させねえ。
โอ้โหแย่แล้วเฮ้ยเอ้ยตายปะเนี่ยเฮ้ยอย่าตายนะเว้ย เฮ้ยอย่าตายอย่าให้เสียชื่อดิเว้ย ไม่ตายจริงด้วยอ่ะ อะไรของมันเนี่ยฮะอะไรของมันเนี่ย นี่ โอ้โห มา รับ damage เลย โห โหโอ้โอ้โอ้ จุกเลย แย่แล้วมีซวยแย่แล้วแย่แย่กำลังแย่ โหเขา combo รัวๆเลยว่ะ รับ damage รับ damage เพื่อน เฮ้ยมึงจะอึดไปไหนเนี่ยเฮ้ยมึงจะ combo รัวไปไหนเนี่ย มันอากดการ์ดเขียวเย้ บาซ้ำ บาสอีกโหมึงจะบาสเยอะไปไหนเนี่ย โอเค
少しは俺を楽しませろ。
โอ้ มึงไล่ซิงรันเลย โอ้โห อะไรวะเนี่ย ได้ค่าตัวรีวิวกูเหรอ มึงเจอกูแน่
俺が相手だぜ。
โห มา เจอกูแน่
甘えぜ。
หนึ่งมา สวย สวยแล้ว ชิบหายแล้วเหลือตัวเดียว
ベジータ、オラが終わらせる。
โอ้โหสวยจัดสวยจัดเลยอะ
ダメだ。
ตายเปล่าวะ ไม่ตายโอเคเรื่องเลือดกลับมาเกือบเต็ม หลบ ไม่หลบ เอ้ย โอ้ยโอ้โห มึงโอเคครับ
おめえ、
ก็เดี๋ยวไปสรุปกันท้ายคลิปนะฮะ
オラの勝ちだ。
ส่วนตัวผมว่าสำหรับเจ้าตัวนี้นะฮะถือว่าเป็นเซนไคที่ถือว่า
やっつけるまではな。
อยู่ระดับที่กลางๆฮะถือว่าไม่ได้แย่ ก็ผมก็ขอติเรื่องตรงที่การ์ดเขียวมันไม่ให้คิเนี่ยแหละ มันก็เลยทำซึ่งผมรู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่ค่อนข้างไม่ค่อยดีนะฮะกับการที่การ์ดเขียวมันไม่ให้คิทั้งที่เป็นการ์ดเขียวที่เป็นตีหมู่นะ ซึ่งก็ส่วนตัวเนี่ยการ์ด ultimate เนี่ย ถือว่าโอเค การ์ดเขียวสามารถปิดตายได้ นั่นแหละครับก็สำหรับคลิปนี้ก็ถ้าเกิดใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยสำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบายครับ